แม่สละสวยสละสาวคราวอุ้มท้อง แม่ไม่ร้องแม่ไม่บ่น แม่ทนได้ แม่เฝ้าถนอมจนคันแก่ แม่เต็มใจ จะหาใครเหมือนแม่แพ้ทุกคน ครบสิบเดือนเคลื่อนคลอดรอดชีวิต แม่ใกล้ชิดลูกน้อยคอยฝึกฝน แม่ลำบากอย่างไร ใจแม่ทน สายเลือดคนเต้าแม่กันปันลูกกิน แม่ป้องเรนป้องไร ไม่ให้ผ่าน แม่สงสารห่วงลูกยากกว่าทรัพย์สิน แม่เหกล่อมยามนิทราเป็นอาจิน แม่ไม่พินแม่ไม่พันทุกวันมา ยามลูกสุขแม่สุขสมอารมณ์ชื่น ยามลูกคืนแม่คมระทมกว่า ยามลูกไข้แม่อดนอนร้อนอุรา ยามลูกยาอับโชคแม่โศกใจ คราลูกหิวแม่หิวกว่าน้ำตาร่วง แม่เป็นห่วงดิ้นรนหา เอามาให้ แม่แม่อดหมดข้าวปลาไม่ว่าไร แม่สละได้ลูกอิ่มแปร แม่ทนเอา ใครในเราเฝ้าอบรมบ่มนิสัย แม้เติบใหญ่ไม่ท้อถอยคอยนั่งเฝ้า พระคุณเลิศลูกโศกสารช่วยบรรเทา ใครในเรารักมันแท้แม่ฉันเอง